อ่ะมีข้ามนะ โดดข้าม อ่ะแป๊บนึงเดินแล้วเดินแล้ว ทำไมไม่เดินมานี่อ่ะ ไม่ได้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 มีเสียเปรียบอยู่มีไม่ให้ดู เห็นกล่องเกมขาวๆแบบนี้นะทุกคนจะรู้สึกว่าแบบหุ้ยเกมนี่มันแบบใช่เกมหมากรุกหรือเปล่าบอกเลยว่าง่ายกว่านั้นเยอะค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะหยิบเกมที่ชื่อว่า Quoridor เกมนี้นะคะมารีวิวให้ดูกันตัวเกมค่ะเล่นได้ 2-4 คนใช้เวลาสั้นมากเกมเล่นประมาณ 5-15 นาทีเท่านั้นเองนะคะแนะนำตั้งแต่อายุ 8 ปีขึ้นไปกติกาในเกมนี้นะจุดประสงค์คือเดี๋ยวเราเนี่ยจะมีตัวเดินของเราเพียง1ตัวเท่านั้นเองเราจะทำยังไงก็ได้ที่เราจะเดินเนี่ยไปฝั่งตรงข้ามเข้าบ้านเพื่อนให้ได้ก่อนนะคะโดยที่นอกจากตัวเดินของเราก็จะมีแค่กำแพงเพราะฉะนั้นเนี่ยจะว่าเดินตัวของเราก่อนไหมหรือจะเอากำแพงไปปิดทางเพื่อนดีเนี่ยเพื่อจะแบบสร้างเส้นทางเพื่อจะเข้าสู่ชัยชนะนะคะซึ่งตัวเกมนะได้รับรางวัลเมนซ่านะคะในปี 1997 ด้วยจริงๆต้องบอกว่ารางวัลเมนซ่าหญิงพูดถึงบ่อยมากเลยนะเป็นกลุ่มของอัจฉริยภาพที่แบบเฮ้ยเขารวมกลุ่มกันแล้วก็ในแต่ละปีเนี่ยเขาก็จะมีเลือกรางวัลว่าเอ้ยเกมไหนในปีนึงจะเลือกประมาณ5เกมว่าเกมไหนเนี่ยที่เขาแบบแนะนำให้คนแบบได้ลองเล่นกันนะคะซึ่งตัวนี้ได้รับรางวัลในปีนั้นด้วยตัวเกมมีคู่มือ2ภาษานะไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์และก็วิธีการเล่นเกมนี้กันค่ะ อุปกรณ์ในเกมนี้จะมีตัวกระดานกลางซึ่งจะมีพื้นที่ให้เดินทั้งหมดเนี่ย9คูณ9ช่องนะคะจะมีตัวนี้ที่เป็นกำแพงซึ่งในเกมเนี่ยเดี๋ยวเราจะเล่น2คนนะเราจะได้คนหนึ่งเนี่ยคนละ10ชิ้นนี่ก็จะวางตามช่องแบบนี้เลยสำหรับพื้นที่1คน อย่างเงี้ยสำหรับ1คนสมมติหญิงเล่นฝั่งนี้หญิงก็วางตรงนี้อันนี้คือ set up ของคนฝั่งขวา และเราก็พร้อมแล้วสำหรับเกมที่ set up เล่น2คน ซึ่งเป้าหมายของเกมนี้ค่ะคือเราพยายามจะพาเจ้าตัวโทเค็นของเราเนี่ยนะเดินเพื่อจะเข้าบ้านของฝั่งตรงข้ามให้ได้ซึ่งบ้านของฝั่งตรงข้ามอย่างเช่นของฝั่งสีแดงก็คือเส้นสุดท้ายเนี่ยที่เขายืนอยู่นะคะ ช่องไหนก็ได้นะคะถือว่าเข้าบ้านโดยที่ในหนึ่งตาของเราเนี่ยเราเลือกทำได้แค่2อย่างเท่านั้นอย่างที่1คือเดินโดยที่การเดินเนี่ยอาจจะเดินบนล่างหรือซ้ายขวาแต่เดินเฉียงเฉียงแบบนี้ไม่ได้นะ นี่คือ action ที่1ที่ทำได้หรือถ้าเราไม่อยากเดินสมมติสีขาวเดินเสร็จสีแดงบอกฉันไม่อยากเดินเราสามารถวางกำแพงได้นะคะโดยที่กำแพงเนี่ยจะวางแบบนี้ก็ได้วางแบบนี้ก็ได้วางแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้แต่ไม่สามารถวางแบบอย่างเงี้ยกึ่งกลางไม่เต็มช่องแบบเนี้ยไม่ได้นะเพราะนั้นสีแดงเนี่ยอาจจะเลือกที่จะวางแบบนี้ก็ได้เพื่อจะกั้นทางไม่ให้สีขาวเดินมานะคะโดยที่กติกาการวางกำแพงเนี่ยเราเนี่ยนะอาจจะวางโดยที่ อย่างนี้ อาจจะเหลือรูเอาไว้เนี่ยให้ตอนหลังเนี่ยเขาเนี่ยเดินได้แต่ไม่สามารถเดินแบบ ลงกำแพงแบบปิดหมดอะ อย่างเงี้ยเพราะว่าช่องมันมี9ช่องใช่ไหมแล้วไม่สามารถแบบปิดจนมิดโดยที่ไม่มีทางออกได้อะอย่างเงี้ยทำไม่ได้นึกออกไหมอย่างเงี้ยถ้าเราวางแบบเนี้ยตึกๆกันว่าสีขาวจะไม่มีทางเดินข้ามไปบ้านของสีแดงได้เลยอย่างเงี้ยลงไม่ได้นะคะอันนี้คือกติกาของการวางกำแพงทีนี้ในระหว่างเล่นที่เราเดินเนี่ยบางครั้งสีแดงเดินปุ๊บสีขาวเดินบางครั้งมันอาจจะเกิดการเผชิญหน้าค่ะเช่นแดงเดินมาอย่างนี้ถ้ามีเพื่อนอยู่ข้างหน้าเราแทนที่สีขาวเนี่ยจะเดินปกติได้เดินได้บนล่างซ้ายขวาใช่ไหมอีกอย่างนึงที่เขาจะทำได้คือเขาอาจสามารถกระโดดข้ามมาแบบนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยต้องระวังนะอ้าวแต่ว่าถ้าเกิดว่ากำลังจะกระโดดอะแต่ว่าเกิดสมมติตอนที่สมมตินะสีขาวเดินปุ๊บสมมติตาสีแดงสีแดงกระโดดก็ได้ใช่ไหมหรือสีแดงอาจจะเลือกทำอย่างนี้ก็ได้เลือกที่มันจะมากั้นกำแพงไว้แบบนี้ทีนี้เนี่ยถ้าพอถึงสีแดงวางกำแพงปุ๊บตาสีขาวสีขาวบอกอุ้ยฉันจะกระโดดแต่ถ้ามีกำแพงแบบนี้กระโดดไม่ได้สิ่งที่เขาทำได้คือเขาทีนี้เขาจะอนุญาตให้เดินเฉียงค่ะเขาจะเดินเฉียงซ้ายหรือเฉียงขวามาทางนี้ก็ได้อันนี้คือกรณีของการเผชิญหน้าซึ่งอย่างที่บอกไปเมื่อไหร่ก็ตามที่มี1คนเนี่ยสามารถเดินนะคะจนกระทั่งเข้าหน้าบ้านของเพื่อนฝั่งตรงข้ามได้นะคะแบบนี้ก็คือจะมี1คนชนะเลยส่วนในเกมที่เล่น4คนค่ะ setup ก็หน้าตาคล้ายๆกันเลยเพียงแต่ว่าผู้เล่นแต่ละคนจะได้กำแพงเพียงแค่คนละ5อันเท่านั้นนะคะโดยที่จุดประสงค์ก็คือถ้าเราเนี่ยเดินสามารถเข้ากำแพงของฝั่งตรงข้ามได้ก็ชนะไปเลยเนี่ยกติกาการเล่นการเดินหรือว่าการวางกำแพงนะคะหรือว่าในขณะที่การเผชิญหน้าจะยังคงเหมือนกันจะมีนิดหน่อยอย่างเช่นว่าถ้าเราแบบอยู่อย่างเงี้ยสมมติตา เกิดเผชิญหน้า3คนอย่างเงี้ยคนเนี้ยที่จะกระโดดค่ะไม่สามารถกระโดดข้าม2คนได้นะจะมีจุดเดียวที่ในเกมที่เล่น4คนตรงนี้จะทำไม่ได้ พร้อม อ่ะใครเล่นก่อน หนูเล่นก่อนโอเคอายุน้อยให้เล่นก่อน
ส่งสัญญาณด้วยการเดิน
ส่งสัญญาณด้วยการเดิน
ไปต่อ
ไม่ลงเหรอ
มา
อะไรอย่าเปลี่ยนอุ้ยได้ให้มันดู
ออกบ้าง
เอาปั้งเหรอ
ทำไมมันเหมือนกันเด็ก เอานักเอาบ้าง จะออกก็ไม่ให้ออก
จะออกก็ไม่ให้ออก
เดินกลับเหรอ
เล่นสองคนมันจะมีความแบบ
ด่วน
ดวลอะแบบ head to head แต่ถ้าตอนนั้นที่เราเล่น4คนเป็นไง
หมุนหัว
<laughs> ถ้าเราเล่น4คนมันจะมีจังหวะว่า ใครจะหลุด ใครจะชิงจังหวะหนีได้ก่อน
หนูเคยหนีแล้วก็โดนพี่โอ๊ตจับได้ตอนนั้นเกือบถึงเส้นชัยอีก3ก้าวแล้วก็เพิ่งโดนจับได้ก็เลยโดนบล็อกไปเต็มทีต้องไปวิ่งข้ามโลกและโชคดีเห็นพี่เบลถึงแม้ตัวเองจะไม่ชนะแต่พี่เบลก็ต้องโดนฟาดต้องโดนไปข้ามโลกมากกว่าหนู
โอ้ยมันมีไม่อยากแกล้งยิงเยอะเลยอ่ะมีแกล้งยิงเยอะเดี๋ยวมีก็ไม้กำแพงมีไม่พอเนี่ย
ไปอ้อม
อ่ะอ่ะอ่ะ โอ้ย
อ้อมโลก
น้องอิง
ก็มันมีโหดร้ายกับหนูอะ ไปอ้อมโลกไป จะบอก
โอ้ยแล้วมีปิดอิงอย่างนี้ก็ไม่ได้
ไม่ได้
เพราะถ้ามีปิดอิงแบบนี้มันอิงยังไม่มีทางเข้า เดี๋ยวตามนี้ไหมเหรอ เออโหโกงวะเนี่ย
หนูเหลือมาเยอะกว่ามันมีอันนึงนะ
โอ้ยเดี๋ยวก่อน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 
ไปปิดข้ามโลกมามีแล้ว
อะไรนะอะไรอูอูนะ
ไปปิดข้ามโลกมามีแล้ว
ปิดข้างโลกแบบนี้เหรอ มันทำไงดีอะ
ให้มามีไปเดินข้ามโลก
โอ้ยมีแย่แล้วอะการที่กำแพงมีน้อยอย่างนี้มีแบบ ไม่ดีเลย อ่ะมีข้ามนะ โดดข้าม อ่ะแป๊บนึงเดินแล้วเดินแล้ว ทำไมไม่เดินมานี่อ่ะ ไม่ได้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 มีเสียเปรียบอยู่มีไม่ให้ดู มีต้องพยายามกั้นเองต่อไป เอง ยังจะไม่ มีว่ามีแบบ อยู่ในสถานการณ์ที่ ไม่ดีเท่าไหร่ อะไรมาจับตัวเขาทำไมมาจับตัวเขาทำไม
ก็เมื่อกี้มันเฉียงได้ไงไม่เหรอมันไปช่องอื่น
ไม่ได้เฉียงไม่ได้เฉียงไม่ได้เฉียง
ไปต่อเลย
หุย จริงๆอ่ะถ้ามียังเหลือไม้นะ จริงๆถ้ามีวางตรงเนี้ยมันจะเจ๋งมากเลย อิงเห็นปะเกิดอะไรขึ้น
มือวางต่อ
อิงจะมากั้นให้หมามีไปเดินที่อื่นไม่ได้มีก็จะเดินปุ๊บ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 แล้วเข้าเส้นชัยแต่ประเด็นคือถ้ามีวางตรงนั้นเกิดอะไรขึ้นอิงก็เข้าเส้นชัยแล้วมีว่ามีแพ้แน่เลย มีก็ต้องพยายามต่อไปเพื่อสุดท้ายของมี เอ้ย ว้า ไม่จริงๆเข้าแค่นี้ก็ชนะแล้วอันนี้ก็คือถือว่าชนะแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเราใหม่เอาใหม่ไหม กติกาไม่ยากเลยนะหญิงว่าใน action ของการที่แบบเฮ้ยเราสามารถแบบเดินซึ่งเดินได้ไปแค่ในแนวเส้นตรงกับ2คือ สร้างกำแพงซึ่งกำแพงของเราอะคือมันสามารถแบบเป็นอันที่เราวางไว้เป็นเพื่อสิ่งกีดขวางเพื่อนเพื่อให้เพื่อนเนี่ยเดินแบบลำบากขึ้นต้องเดินทางอ้อมกับอีกอย่างหนึ่งคือเพื่อจะสร้างเส้นทางของเราเพื่อจะแบบเข้าสู่เส้นชัยซึ่งอย่างเมื่อกี้ที่แบบตอนที่หญิงเล่นอะที่หญิงบอกมีว่าอุ้ยจริงๆอะถ้าหญิงมีกำแพงอีกอันนึงนะแล้วหญิงไม่ต้องไปวางสกัดหญิงสามารถวางเพื่อจะสร้างทางเดินของเราเพื่อจะเข้าเส้นชัยได้เลยโดยที่แบบเพื่อนไม่สามารถมาปิดทางเราได้หญิงว่ามันเป็นอะไรที่แบบเอ้ยมันชิงไหวชิงพริบว่าแบบเอ้ยเราจะทำอะไรก่อนเราจะเดินในตานี้ไหมหรือเราจะเดินจังหวะให้เพื่อนรอมาก่อนดีแล้วพอเผชิญหน้ากันแล้วเราก็โดดข้ามหัวเพื่อนซึ่งมันค่อนข้างได้เปรียบในเกมทีเดียวเพราะว่ามันเหมือนเราได้เดินแบบ2ช่องเนาะซึ่งในเกมแน่นอนค่ะเล่น2คนมันจะมีความแบบอุ๊ยตาต่อตาฟันต่อฟันแต่ถ้าเกมที่เล่น4คนนะหญิงว่ามันจะได้อีกอารมณ์หนึ่งคือในเกมที่เล่น4คนนะเนื่องจาก กำแพงอ่ะเราจะเหลือแค่คนละ5ชิ้นเองซึ่งถือว่าน้อยมากเพราะนั้นนะทุกๆกำแพงที่เราวาง มันค่อนข้างสำคัญนะแล้วก็ค่อนข้างแบบว่าต้องคิดให้ดีว่าจะวางทางไหนแต่มันจะมีจังหวะแบบ เผลอปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอย่างตอนนี้น้องอิงก็เคยเล่น4คนใช่ไหมน้องอิง
โกลาหลสุดๆ
<laughs> มันจะมีความเหมือนกับว่าฉันก็กำลังจะเดินแล้วคนนั้นก็จะเข้าแล้วเราก็จะเหมือนกับว่าเราพยายามแบบเหมือนเราก็จะเดินของเราแล้วเราก็ต้องแบบไปกดดันเพื่อนคนถัดไปว่าเนี่ยเธอต้องวางกำแพงแล้วล่ะถ้าเธอไม่วางปิดเขานะเดี๋ยวเขาชนะอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความเหมือนกับแบบ chaos chaos นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
บังคับเพื่อนด้วย
ใช่ซึ่งเกมอ่ะมันก็จะมีความแบบเฮฮามากกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ว่าแบบใครจะชอบเนาะซึ่งหญิงว่ากติกามันสามารถแบบเกมอ่ะมันสามารถหยิบออกมากางเล่นได้บ่อยๆเลยโดยเฉพาะตัวนี้นะคะสำหรับ Quoridor หญิงเคยหยิบตัวของเวอร์ชัน Quoridor Junior วิมาริวน่าจะแบบตอนนั้นตั้งแต่ตอนน้องอิงเล็กๆกันน่าจะแบบประมาณ2ปีได้ละถ้าอย่างในเวอร์ชันนั้นความแตกต่างคืออันนั้นมันจะเป็น 7x7 ช่องเนาะ
น่ารักมากด้วย
ใช่น่ารักมากเลยมันเป็นตัวสัตว์เนาะแต่อย่างถ้าตัวนี้ที่เป็นคลาสสิกค่ะก็จะเป็น 9x9 ช่องแน่นอนว่าเกมมันก็จะเล่นได้มันจะมี strategy อะไรที่มากกว่ากับ Quoridor อีกแบบนึงถ้าบางคนเคยเห็นกันมันจะมีอันนี้ Quoridor คลาสสิกเนาะมันจะมี Quoridor กล่องมินิ ถ้าเคยเห็นกล่องมินิกันเหมือนตัวนี้เลยแต่ว่าไซส์มันเล็กลงเพราะนั้นน่ะ กำแพงต่างๆ ตัวเดินต่างๆ ก็จะแบบเหมือนจิ๋วๆอ่ะ ก็จะเป็นไซส์แบบเขาเรียกว่าเป็น travel size สำหรับใครที่อยากได้ไซส์แบบ compact นะคะ ก็ลองไปหาดูกันนะคะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะหยิบเกมไหนมาเล่นกัน อย่าลืมติดตามชมนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฝากติดตามรีวิวของเราด้วยนะคะ ทุกวันพฤหัสแล้วก็วันเสาร์ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกการติดตามของเราสำหรับวิดีโอล่าสุดติดตามได้ที่นี่เลยค่ะ